สวัสดีครับ วันนี้นิกพากินครับ นิกจะพาไปตลาดสดธนบุรีนะครับ วันนี้นิกมีสั่งของเอาไว้จะเป็นอะไรเดี๋ยวมารอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ปกติเวลานิกไปตลาดสดธนบุรีนะครับนิกจะวิ่งเส้นพุทธมณฑลสาย2ครับซึ่งแต่ละคนจะรู้อยู่แล้วนะครับตลาดสดธนบุรีเป็นตลาดสดที่ใหญ่มากๆนะครับแล้วก็ปกตินี่เข้าด้านหลังครับก็จะเข้าตรงทางที่ไปโรงเรียนเพลินพัฒนานะครับก็คือเข้าเส้นถนนสวนผักนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันเสาร์ครับรถก็จะเยอะนิดนึงนะครับก็คือคนจะมาจับจ่ายใช้สอยที่ตลาดเยอะนะครับ ตลาดสดธนบุรีอะครับจะมีหลายๆโซนเนาะมีหลายร้านวันนี้นิกก็จะมารีวิวร้านหนึ่งนะครับ นี่เห็นเลย แถวเข้ายาวมากและที่สำคัญในรถนิกนะมีตู้เย็นก่อนลงรถนิกก็จะเปิดตู้เย็นรอไว้ก่อนนะครับช่องใส่ของที่ตู้เย็นไม่เล็กเลยนะทุกคนช่องใหญ่มากประมาณหนึ่งเลยนะครับ วันนี้นิกพามาโซนที่เป็น chandelier นะครับโซนนี้ ของเยอะทั้งของกินอาหารอร่อยๆมีหลายร้านนะครับแล้วนี้ก็จะพาทุกคนมาที่ ซอย3ครับทุกคนสังเกตซอย3เห็นไหมเอ่ยร้านนี้เลยสีแดงๆเบฟฟรุตครับเมนูเขามีหลากหลายนะครับทั้งตัวแตงโมปั่นนะครับแล้วก็ตัวที่เป็นแตงโมบอลนะครับแล้วก็แกนแตงโมอันนี้เป็นแตงโมบอลครับทุกคนแต่สิ่งที่วันนี้นิกสั่งนะครับแดนนี่เลยแกนแตงโมซึ่งแกนแตงโมเนี่ยจะบอกว่าต้องสั่งเท่านั้นนะทุกคนกล่องหนึ่งก็จะมีอยู่ไม่กี่ชิ้นนะครับ สั่งเท่านั้นนะถึงจะได้ทานนะครับไม่สามารถแบบ walk in ไปซื้อที่ร้านได้เลยจะบอกว่าชิ้นใหญ่มากๆเลยนะครับแตงโม ดูสิกล่องนึงชิ้นใหญ่มากแล้วก็เนื้อแบบฉ่ำมากๆเลยนะครับเนื้อสีแดงๆที่สำคัญจะบอกว่ามันไม่มีเมล็ดนะครับดูเลยชิ้นใหญ่มากจริงๆนะเดี๋ยวนี้จะลองทานให้ดูนะ เห็นไหมครับชิ้นใหญ่มากชุ่มฉ่ำมากแล้วก็บอกเลยว่าหวานอร่อยมากจริงๆเลยนะครับ แล้วนี่ครับนิกก็ซื้อน้ำแตงโมปั่นมาด้วยครับนิกซื้อไซส์เล็กนะครับเพราะว่าไม่อยากทานหวานเกินไปนะครับ นี่หลังจากที่ซื้อเสร็จครับนิกจะเอามาแช่ในตู้เย็นใส่ได้3กล่องพอดีแล้วอย่างที่บอกโซนนี้เป็นโซน chandelier นะครับนี่ห้อยเต็มตลาดเลยนะครับยังไงวันหลังเดี๋ยวนิกมารีวิวร้านต่อไปอีกนะครับ